สวัสดีครับ สวัสดีผ่านหน้าจอครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ รับชมอยู่ ทางบ้านและหน้าจอนะครับ วันนี้พามาดูแหพีอีครับ ย้อมยางมะตอยครับ ผมย้อมเสร็จแล้วครับ ย้อมเสร็จปุ๊บไปอาบน้ำมาครับ เดี๋ยวจะพามาดูแหเนาะ ย้อมอยู่ในป่าครับ <laughs> ย้อมเสร็จแล้วครับ ย้อมตัวผืนเจ็ดเซนนะครับ กับผืนสิบห้าเซนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากย้อมเสร็จตากไว้สักพักแล้ว เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมนี่ครับ ย้อมเสร็จแล้วครับ เราดูเนื้อแหนะครับผืนนี้ครับผืนนี้เจ็ดเซนนะครับ ย้อนแสงครับเดี๋ยวหาหลบแสงก่อน นี่ครับ ตัวนี้เจ็ดเซนนะครับ เจ็ดเซนย้อมยางมะตอยเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เส้นนี้เรียวเล็กกระชับเลยครับนี่ครับ ดูเส้นนะครับนี่ครับเล็กเรียวกระชับเลยครับเบอร์สี่สิบนะครับ หลังจากย้อมยางมะตอยไปครับนี่ครับขึ้นเงาครับ แห้งแล้วนะครับนี่แห้งแล้ว นี่ครับเจ็ดเซนนะครับ ให้ดูครับเห็นชัดไหมเนาะพี่น้องเห็นบ่ครับ <laughs> ย้อมอยู่ในป่าก็มืดๆเลย นี่ครับตัวเจ็ดเซนนะครับตัวนี้ แห้งเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพร้อมจะส่งให้เซียนแหแล้วครับเดี๋ยวมาดูผืนสิบห้าเซนนะครับ ย้อมพร้อมกันเลยครับ นี่ครับผืนสิบห้าเซนนะครับ นี่ครับผมเห็นมั้ยเนาะเห็นมั้ยเนาะพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ ผืนสิบห้าเซนครับ นี่ครับย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับย้อมคู่กันแล้วนี่ดูเส้นครับ จากเส้นที่มันฟูๆนะครับ หลังจากโดนยางมะตอยไปครับนี่ครับ มันจะเรียวเล็กนะครับ นี่ครับกระชับครับผมกระชับครับเส้น ไม่เหนียวครับพอดีเลยครับ ครับดูสิบห้าเซนนะครับนี่ครับสองผืนครับย้อมคู่กันครับ ดูครับพี่น้อง พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แบบนี้นะครับพร้อมหวานเลยครับ ครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีมากเลยครับ ยุงก็เยอะครับ <laughs> ครับรอแล้วนะครับย้อมเสร็จแล้วครับ ของเจ็ดเซนนี้ของเซียนแหนะครับ ที่จองไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ ส่วนตัวสิบห้าเซนนี้ผมขอเอาไป เทปปลาบึกนะครับ เดี๋ยวเทสเสร็จบาทสักหนองสองหนองก็เดี๋ยวก็จะปล่อยให้พี่น้องเซียนแหไปใช้ต่อนะครับยังไงรอติดตามนะครับพื้นนี้ สวยครับย้อมเสร็จแล้วครับ ครับจะส่งให้ครับผม